ท่านผู้ชมคะจะอดสัมภาษณ์บุคคลสำคัญในงานนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปขออนุญาตดูซิว่าชื่อเสียงเรียงนามชื่อว่าอะไร สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องแหม่ม
แหมวันนี้นะคะ พี่มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
เอ๊ะเจอกันครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
วันที่สามแล้วค่ะ
ที่สามโอ๊ยลืมลืมลืม
ลืมแล้ว
ครั้งนี้หัวสวยผิดปกตินะ
โอ้ยขอบคุณค่ะแล้วพี่เป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึก ก็สบายดีครับสบายดี
ค่ะงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ จริงๆแล้วงานงานใหญ่อย่างเงี้ยไม่ค่อยมี
ใช
คุณสำเริงเนี่ยคือเขาเป็นคน
่
ใจกว้างใจใหญ่นะจัดงานครั้งนี้จัดยิ่งใหญ่ให้เป็นตัวอย่างของคน Arizona
ใช่
ก็เลยต้องช่วยกันเต็มที่ <laughs> ก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราช่วยกันทุกฝ่าย
ใช่ แล้วความรู้สึกพี่เป็นมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
พี่รู้สึก ปลื้มปลื้มใจตื้นตันใจเพราะว่างานบวชนี่คืองานเราทดแทนบุญคุณของพ่อแม่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เอ็ดบอกวันนี้พี่สำเริง
สองคน
สองคน
สองคนลูกชายสองคน ได้บวชพร้อมกัน
ที่ร้านอาหารอะไรนะคะ
ผมอยู่ร้านสวัสดีที่แชนเลอร์แล้วก็สกอตเซลแล้วก็ที่แฟลกสเตป
เหรอคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะเสียงนี่เงาเสียงคล้ายๆเอ่อใครนะ
คล้ายคล้ายคนไปทั่ว
ไม่น้ำแหม่มยืนยันการันตีได้เลยว่าคล้ายๆกอด
น้องแหม่มคิดว่าคล้ายใครอ๋อใครก็
คล้ายเหมือนกอดนะคะเสียงหน้าตาหล่อแล้วเสียงยังหล่อด้วยนะคะมีโครงการจะออกอัลบั้มไหมคะ
โอ้ย ก็ร้องเล่นๆร้องช่วยเพื่อนฝูงงานสังคมแล้วก็งานที่ ที่ไม่ไม่เก็บผลกำไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาช่วยกันสนุกสนุกมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังมีความสามารถอีกเราจะพยายามรวบรวมมาใน Arizona นี้แล้วก็
ใช่ค่ะ
จะให้ความบันเทิงแก่คน Arizona
ค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ